Hi guys วันนี้อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่จะมาพูดถึงความต่างนะคะ แล้วก็การใช้ there is กับ there are นะคะ starting off เลยนะคะ สิ่งที่เราสามารถที่จะสังเกตนะคะได้กับตัวนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว is นะคะกับตัว are เนาะเราเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่า is เนี่ยนะคะกับ are เนี่ยจะเป็น verb to be นะคะ ซึ่ง verb to be แปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ ซึ่งแล้วมันก็จะแยกออกไปอีกนะคะว่า is เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ singular นะคะ หรือว่าเอกพจน์นั่นเองเนาะ และ are เนี่ยจะแยกไปในเรื่องของ plural หรือพหูพจน์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น there is กับ there are ง่ายมากๆค่ะ there เนี่ยแปลว่าตรงนั้นเนาะ ทีนี้พอมันเป็น there is ปุ๊บ ถ้าเราเป็น is ที่ใช้เป็น singular นะคะ เราจะต้องบวกกับ singular noun ด้วยเช่นเดียวกัน There is a book ตรงนั้นมีหนังสือหนึ่งเล่ม There is a cat ตรงนั้นมีแมวหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า singular noun ด้านหลังที่พี่พูดเนี่ย ก็คือจะต้องเป็นอะไรก็ตามที่เป็นคำนามนะคะ ที่เป็นเอกพจน์หรือมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ในขณะที่ there are ค่ะ เราจะบวกกับ plural noun นะคะ หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์ เพราะว่า are เนี่ยก็ต้องเป็นพหูพจน์ถูกไหมเราคุยกันอยู่นะว่าเป็น plural ทีนี้ลองยกตัวอย่างว่าถ้าเกิด there are เปลี่ยนเป็นอะไร There are books เติม s ค่ะ There are cats เติม s ค่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อะไรก็ตามที่เป็นคำนามนะคะ ที่เป็นพหูพจน์นั่นเองอะ Let's come to an example ค่ะ มาดู example หรือว่าตัวอย่างกันนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยทั้งคู่อย่างที่ได้บอกไปในเบื้องต้นเนาะว่า ใช้บอกว่ามีอะไรอยู่ตรงไหน เช่นตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราแค่ต้องแยกว่ามีกี่อันก็คือ there is กับ there are สามารถที่จะบอกจำนวนได้ด้วยนะคะ เช่น ตัวอย่างแรกค่ะ ตัวนี้เนาะ There is a pack of chips in my bag นะคะ ตัวที่เป็นคำนามที่เป็น singular ของเราคือตัวนี้ a pack of chips นะคะ มีขนมอยู่ถุงหนึ่ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม chips ถึงเติม s นะคะ เวลาที่เราพูดถึงขนมขบเคี้ยวแบบอย่างเช่นเลอะไรอย่างเงี้ยเทสโตอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะเรียกเป็น chips เติม s นะคะ เพราะถ้าเป็น chip อย่างเดียว มันจะมีหลายความหมายที่แปลออกไปอีก แต่ว่าเนี่ยเรากำลังจะพูดถึงขนมหนึ่งถุงนะคะ ขนมมันฝรั่งกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น a pack ก็เท่ากับกี่ถุง หนึ่ง ถุงนั่นเอง ตรงนี้เป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ในขณะที่ there are many people at the cafe นะคะ there are ตรงนั้นหรือว่าที่นั่นนะคะ many people people ก็เป็นในรูปแบบของพหูพจน์อยู่แล้วนะคะ เป็นคำนามรูปแบบพหูพจน์ที่เปลี่ยนรูปแบบไปเนาะจาก person นะคะ เป็น people นั่นเอง ถ้าเราใช้ person แปลว่าเรามี หนึ่ง คนนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นในรูปฟอร์มของ people ปุ๊บ จะกลายเป็นมากกว่า สอง คนขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้นรวมกันกับ many people ก็แปลว่าหลายคนหรือว่ามีจำนวนคนหรือว่าคนเยอะก็ได้นะคะ ก็คือมีคนเยอะที่ร้านกาแฟนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นน่าจะ summarize หลาย ๆ เรื่องที่หลาย ๆ คนสงสัยและสับสนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ